คิราระน้องแมวกล่องสายโล่ซ้อนโล่แปลงเป็นกล่องวิ่งดุกดิกดุกดิกดุกดิกได้ด้วย ข้อมูลตัวละคร วิเคราะห์ตัวละคร ทีมกลุ่มดาวอาวุธอาร์ติแฟกต์ครบจบในคลิปนี้เลยครับ ไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาว่าด้วยตัวละครอย่างคิราระกันนะครับผมน้องเนี่ยน่ารักมากๆเลย แล้วก็แปลงเป็นกล่องได้ด้วยทุกคน ไม่รอช้ากันดีกว่าไปรับชมกันเลย
Rest assured, there's no destination I can't deliver to. Thank you for choosing Komaniya Express.
Kirara พนักงานส่งของของบริษัทขนส่งโคมานิยะเอ็กเพรสน้องเป็นโยไกเนโกมาตะตนหนึ่งที่รักในงานของตัวเองมากๆเลยครับ แล้วก็อยากจะอยู่กับมนุษย์ครับผม มาดูข้อมูลพื้นฐานของตัวละคร Kirara กันดีกว่า Kirara นะครับเป็นตัวละครสายพลังชีวิตมาพร้อมกับค่าพลังชีวิต 12,180 ณเลเวล 90 เลยทีเดียวครับ แล้วก็ยังเติบโตเป็นค่าพลังชีวิต 24% ณเลเวล 90 ด้วย ไอเทมเลื่อนขั้นตัวละครแล้วก็พรสวรรค์อยู่ทางด้านล่างนี้แล้วนะครับผมอย่าลืมไปหาเตรียมกันไว้นะ มาดูสกิลกันบ้างครับผม มาเริ่มกันที่โจมตีปกติ Box Cutter ถึงแม้ว่าน้องจะถือดาบนะครับ แต่การโจมตีปกติเนี่ยเป็นการข่วนนั่นเองทุกคน โจมตีต่อเนื่อง 4 ครั้งครับ ชาร์จโจมตีก็ข่วน 3 ครั้งด้านหน้า พุ่งลงโจมตีก็ไม่มีอะไรพิเศษครับ การโจมตีปกติเนี่ยไม่มีอะไรพิเศษมากมายครับผม ถัดมาที่สกิลธาตุนะครับ เหมียวเทโอ คิก เรียกว่าเป็นจุดเด่นของตัวละครนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม จะแบ่งการใช้เนี่ยเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือการกดใช้ทันทีกับกดค้างครับผม การกดใช้นะครับน้อง Kirara เนี่ยจะกระโดดเตะครับผม Tail Flicking Flying Kick สร้างความเสียหาย damage ธาตุไม้ด้านหน้านะครับผม หลังจากนั้นน้องเนี่ยจะกางโล่ครับที่ชื่อว่า Shield of Safe Transport หรือว่าโล่แห่งการส่งของได้อย่างปลอดภัย โล่ตัวนี้เนี่ยจะหนาตามค่าพลังชีวิตนะครับ โดยนะเลเวล 90 เนี่ยจะหนาอยู่ที่ 18% ของค่าพลังชีวิตสูงสุดบวกกับอีก 2,000 ก็ถือว่าหนาเลยทีเดียวครับ และโล่ตัวนี้ก็จะเป็นโล่ธาตุไม้นะครับ ก็จะดูดซับความเสียหายธาตุไม้เนี่ยได้ดีขึ้น 250% ครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้โล่ของ Kirara เนี่ยโดดเด่นขึ้นมาครับก็คือโล่ของเขาสามารถซ้อนทับได้นั่นเองครับ แต่การซ้อนทับตัวนี้เนี่ยก็จะหนาไม่เกิน 28.8% บวกกับอีก 3,990 ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการซ้อนทับแล้วก็ถือว่าเป็นโล่ที่หนามากๆเลยครับ และหากมีการซ้อนทับนะครับผมก็จะรีเซ็ตเรื่องของระยะเวลาต่อเนื่องของสกิลด้วยครับ โดยโล่ตัวนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่ 12 วินาทีเริ่มต้นนะครับ cooldown อยู่ที่ 8 วินาทีนะครับ ถัดมาครับมาดูที่การกดค้างกันบ้างครับผมจะเป็นการแสดงความมุ่งมั่นของน้อง ส่งของถึงหน้าบ้านภายในครึ่งวัน อันดับแรกเลยจะเป็นการกางโล่ Shield of Safe Transport และขดตัวเข้าไปในกล่อง Urgent Neko Parcel ครับหรือว่ากล่องขนส่งนั่นเองครับหรือเป็นการกลายเป็นกล่องนั่นเองทุกคน ในสถานะการกลายเป็นกล่องนี้นะครับผมจะได้รับเอฟเฟกต์ความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับโดยถ้าเกิดว่าเรากลายเป็นกล่องแล้วพุ่งชนศัตรูนะครับก็จะมี damage ธาตุไม้แบบเบาๆอยู่ที่ 60% เกิดขึ้นได้ทุกๆ 0.5 วินาทีต่อตัวละครนะครับผมก็เอาไว้เป็นตัวละครสามารถเอาไว้พุ่งชนไปชนมาเพื่อแปะ damage ธาตุไม้ได้ครับนอกจากนี้ในสถานะแมวกล่องตรงนี้นะครับผมน้องเนี่ยจะเคลื่อนที่ไวขึ้นปีนป่ายได้เร็วขึ้นแล้วก็กระโดดเร็วขึ้นด้วยครับแต่ทั้งหมดนะครับผมก็จะใช้พลังกายมากขึ้นไปพร้อมๆกันครับและหากว่าเราเนี่ยแปลงเป็นกล่องแล้วก็พุ่งไปพุ่งมาจนพอใจแล้วเมื่อสิ้นสุดตัวของสกิลจะมีการใช้ตัวของ damage Flip Claw Strike นะครับผมเป็นการข่วนด้านหน้าอีก1ครั้งทำ damage อยู่ที่ 259.2% ครับโดยระยะเวลาของการกลายเป็นกล่องนี้นะครับผมจะกลายได้อยู่ที่ 10 วินาทีครับส่วนระยะเวลา cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ 8-12 วินาทีครับผมขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยกลายเป็นกล่องนานขนาดไหนครับถ้าเป็น 10 วินาทีเต็มก็เอาไปเลยครับ cooldown 12 วินาทีครับและหากว่าเราอยู่ในสถานะกล่องเราทำการพุ่งตัวหรือว่ายกเลิกการปีนป่ายก็จะเป็นการยกเลิกสถานะแมวกล่องไปพร้อมๆกันครับ ถัดมาที่สกิล ulti กันบ้างครับผมกับ Secret Art Surprise Dispatch คิราระจะทำการเรียกกล่องพัสดุส่งพิเศษครับผมเอาไว้ลงโทษหัวขโมยเสกมาจากด้านบนแล้วก็ทุ่มลงไปสร้างความเสียหายธาตุไม้เป็นวงกว้างครับซึ่งตัวนี้แรงเลยทีเดียวอยู่ที่ 1,026.4% ครับจากนั้นครับตัวของกล่องตัวนี้ก็จะระเบิดออกกลายเป็นกับดักระเบิดแมว Cat Grass Gladamon จำนวนมากเลยครับโดยจำนวนเนี่ยก็จะมีการบวกลบเพิ่มเติมได้นะครับผมโดยกับดักระเบิดนี้ก็จะเป็นน้องแมวเขียวๆนะครับผมลอยไปลอยมาอยู่ที่พื้นเป็นระยะเวลา 12 วินาทีหลังจากผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็จะระเบิดออกครับหรือจะสัมผัสกับศัตรูก็จะระเบิดออกเช่นกันโดยจะสร้างความเสียหายธาตุไม้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยอยู่ที่ 64.2% ครับ cooldown ของสกิล ulti เนี่ยจะอยู่ที่ 15 วินาทีครับแล้วก็จะใช้พลังงานธาตุอยู่ที่ 60 หน่วยนั่นเอง
Express delivery!
ถัดมาที่พรสวรรค์ติดตัวกันบ้างนะครับผมพรสวรรค์ติดตัวแรก Cat Creeping เมื่อเรามี Kirara อยู่ในทีมนะครับผมแล้วก็เข้าใกล้สิ่งมีชีวิตตระกูลสิ่งมีชีวิตที่ drop น่องไก่หรือว่าเจ้าเนื้อนะครับเราเนี่ยจะทำให้มันเคลื่อนไหวยากขึ้นครับคราวนี้แหละเราก็จะเก็บพวกนกพวกหมูป่าอะไรง่ายขึ้นนะทุกคนนกทิมมี่ต้องโดนแน่ ถัดมาที่พรสวรรค์ติดตัวถัดมาครับกับ Bewitching Bewitching Tales เมื่อ Kirara อยู่ในสถานะแมวกล่องของสกิลธาตุนะครับกลายเป็นกล่องเรียบร้อยแล้ว แล้วชนศัตรูเข้าไปนะครับผมเราเนี่ยจะได้รับตัวของ stack buff เพิ่มขึ้นมาครับที่เรียกว่า Reinforced Packaging ครับ 1 ชั้น โดยจะเกิดขึ้นได้ทุกๆ 0.5 วินาทีต่อศัตรู 1 ตัว แล้ว stack นี้เนี่ยก็จะซ้อนทับได้สูงสุดอยู่ที่ 3 ขั้นนั่นเองนั่นหมายความว่าเพื่อนๆกลายเป็นกล่องแล้วพุ่งชนไปพุ่งชนไปมานะครับผมศัตรูให้ครบขึ้น damage 3 ครั้งเนาะได้ครบ 3 stack ปุ๊บครับหลังจากนั้นครับเมื่อสิ้นสุดสถานะของสกิลธาตุหรือว่าเราออกจากสถานะแมวกล่องเนี่ยเราจะได้โล่นะครับบวกไปอีก 20% ของสกิลธาตุเดิมครับผมและตัวของสกิลธาตุตัวนี้เราสามารถซ้อนทับกันได้ครับทุกคนอาจจะสงสัยก่อนหน้านี้ว่าสกิลธาตุเนี่ยทำไมมันถึงซ้อนกันได้เนาะเพราะว่ามันมี cooldown เราอาจจะใช้ตัวของดาบหรืออะไรเพื่อมา reset cooldown ได้รวมไปถึงในพรสวรรค์ติดตัวนี้ครับก็สามารถใช้ในการ stack ตัวของเกราะให้หนาขึ้นได้เช่นกันครับนอกจากเกราะที่ถูกเพิ่มให้หนาขึ้นแล้วนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยกลายเป็นกล่องจนเสร็จแล้วเนาะตอนสุดท้ายที่เราสร้างเกราะเสริมเข้าไปมันก็จะ refresh ตัวของระยะเวลาต่อเนื่องของโล่ตัวนี้ด้วยครับโล่ของเราเนี่ยก็จะอยู่ได้นานขึ้นอีก12วินาทีหลังจากนั้นครับถัดมาที่พรสวรรค์ติดตัวสุดท้ายครับกับ Pupillary Variance ทุกๆเลือด 1,000 หน่วยของค่าพลังชีวิตสูงสุดของ Kirara นะครับจะทำให้ตัวของสกิลธาตุแล้วก็สกิล ulti เนี่ยแรงขึ้นครับอยู่ที่ 0.4 กับ 0.3% ครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้เห็นสกิลจนครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาวิเคราะห์จุดเด่นการจัดทีมของตัวละคร Kirara กันหน่อยดีกว่าสำหรับตัวละคร Kirara นะครับผมก็ถูกสร้างมาเป็นตัวละครสายพลังชีวิตเนาะทุกคนแล้วก็เปิดโล่นั่นเองในสกิลธาตุของเขาเนี่ยเปิดโล่แล้วก็ซ้อนทับตัวของโล่ให้หนาได้ครับโดยความหนาของโล่ตัวนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัวละคร Kirara เลยถ้าเกิดว่าซ้อนทับแล้วก็จะหนาเป็นอันดับ 2 เลยครับรองจากปู่ครับผมซึ่งการซ้อนทับเนี่ยไม่ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครนี้ถือว่าเป็นตัวละครเปิดโล่ที่ติดลำดับ top 2 ของเกมเลยทีเดียวครับถัดมาครับผมตัวของ cooldown ของสกิลธาตุเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายด้วยครับโล่ 12 วินาที cooldown อยู่ที่ 8 เริ่มต้นนะครับผมก็ถือว่า cooldown ชน cooldown ใช้งานได้ดีเลยครับและจุดเด่นอีกหนึ่งจุดของสกิลธาตุก็คือเวลากลายเป็นกล่องครับผมก็สามารถพุ่งไปพุ่งมาเพื่อใช้ในการ spam damage ไม้ไปเรื่อยๆได้ครับส่วนสกิล ulti ของเขานะครับผมก็เป็น damage ก้อนก้อนหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นกับดักระเบิดครับอันนี้ส่วนตัวผมคิดว่าเอาไว้showcase damage แบบนี้พอเอามาได้ครับแต่ถามว่าใช้เป็นหลักเลยไหมผมเชียร์ไปทางโล่มากกว่าครับผม status ที่สำคัญของตัวละครอย่าง Kirara ก็เลยตกมาอยู่ที่พลังชีวิตนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการแต้มค่าพลังโจมตีโบนัสไม้อัตราคลิกความแรงคลิกใครอยากจะเล่น Kirara damage เนี่ยก็พอแต้มมาได้แต่ส่วนตัวแล้วผมไม่เชียร์ครับเล่นพลังชีวิตล้วนๆได้เลยครับ ถัดมาครับมาที่ข้อควรระวังของ Kirara กันบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยเวลาน้องเนี่ยกลายเป็นแมวกล่องนะครับน้องเนี่ยก็จะอยู่ในสนามเนาะใช้สนามไปเรื่อยๆครับ damage ตอนกลายเป็นแมวกล่องเนี่ยอาจจะไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการเอาตัวละครอื่นเนี่ยมาเปิดสกิลนอกสนามช่วยนะครับและอีกข้อหนึ่งนะครับคือ Kirara เนี่ยเป็นตัวละครที่สกิลอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่มี buff ส่งเสริมให้กับทีมครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นสายพลังชีวิตไปแล้วโล่หนาไปแล้ว damage ของ Kirara เนี่ยก็พึ่งพาได้ไม่มากครับ สำหรับตำแหน่งในทีมของ Kirara นะครับก็จะตกมาอยู่กับตัวละครสาย off-field support โล่นะครับหรือว่าตัวละครเปิดโล่นอกสนามเลยเฉยๆก็ได้ครับหรือจะเล่นอีกแบบหนึ่งคือเป็น damage หลักแปะไม้ on-field ครับผม การเล่นแบบ off-field นะครับผมนอกสนามเนาะสายนี้จะเล่นง่ายๆเลยครับก็คือสลับมาใช้สกิลธาตุครับแล้วก็สลับออกเพียงเท่านั้นเลยครับมาเปิดโล่สลับออกเปิดโล่สลับออกเพียงเท่านั้นเลยส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับแบบ on field หรือว่าเราอยากเล่นในสถานะแมวกล่องอันนี้ก็ของดีเหมือนกันนะครับคือน้องเนี่ยสามารถใช้ในการแปะไม้ได้แต่นะครับจะต้องมีการใช้ตัวละครอื่นที่สามารถแปะธาตุร่วมด้วยได้ครับอันดับแรกเลยใช้สกิลของตัวละครอื่นให้เรียบร้อยนะครับเพื่อให้มันมีการแปะธาตุแปะอะไรหลังจากนั้นครับสลับมาเป็นน้องกดสกิลธาตุแบบกดค้างแล้วก็พุ่งชน damage ธาตุไม้ไปเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาเรื่อยๆครับส่วนสกิล ulti นะครับผมเราจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ที่มันมีครับโฟกัสที่การเปิดเกราะได้เลย สำหรับการจัดทีมนะครับผมจะเชียร์อยู่ 2 สายครับสายแรกเลยคือสายตระกูลที่เป็น Hyperbloom เบ่งบานครับเพราะว่าสายนี้เนี่ยเราต้องการการติดธาตุรัวๆนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการผลิตมะเฟืองแล้วเอาตัวละครที่เป็นธาตุไฟฟ้าหรือไฟมาปิดปฏิกิริยา Hyperbloom หรือว่าเบ่งบานครับโดยอันดับที่ 1 เราต้องหาตัวละครธาตุน้ำที่สามารถแปะธาตุได้แบบเรื่อยๆนอกสนามก่อนอย่างเช่นตัวละครอย่างบาบาร่าโคโคมิหรือว่านิโร่ก็ตามครับให้เขาเนี่ยมีวงน้ำรอบๆตัวหน่อยนะครับผมแล้วก็พุ่งชนไปพุ่งชนมาให้ monster ติดน้ำอยู่เรื่อยๆมะเฟืองเนี่ยก็จะเด้ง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 ออกมาเรื่อยๆจากการพุ่งชนของ Kirara ครับหลังจากนั้นเราก็เอาตัวละครที่เป็นธาตุไฟฟ้าหรือไฟเนี่ยมาปิดปฏิกิริยาครับผมส่วนอีกทีมหนึ่งที่เล่นได้ดีไม่แพ้กันนะครับก็คือทีมปลุกเรานั่นเองครับผมในทีมปลุกเราเนี่ยก็อาจจะมีตัวละครสายคุกวงในเยอะหน่อยนะครับอย่างเช่นอัลไฮทัมไซโนหรือว่าเคอร์ชิงการเปิดเกราะเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับผมรวมไปถึงการติดธาตุไม้ของตัวละครอย่าง Kirara เนี่ยก็พอทำได้เช่นกันโดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีกลุ่มดาวที่4นะครับก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยครับ เมื่อกี้เราพูดถึงกลุ่มดาวกันไปใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นเรามาต่อกันที่หัวข้อถัดไปเลยกับกลุ่มดาวนั่นเองมาเริ่มกันที่กลุ่มดาวที่1ครับกับ Material Circulation เมื่อ Kirara ใช้สกิล ulti นะครับผมกับดักระเบิดนะครับที่กระเด็นออกมาเนี่ยจะถูกเพิ่มขึ้นครับโดยจำนวนที่เพิ่มขึ้นจะเกิดจากเลือดทุกๆ 8,000 หน่วยของ Kirara นั่นเองครับสามารถเพิ่มได้มากสุดด้วยวิธีนี้เนี่ยไปอีก4กับดักระเบิดนะครับ ถัดมากลุ่มดาวที่ 2 Perfectly Packages เมื่ออยู่ในสถานะแมวกล่อง หรือว่าการกดสกิลธาตุค้างนะครับผมจะมอบตัวของ Critical Transport Shield ให้แก่ตัวละครที่เราพุ่งชนได้ครับ นั่นหมายความว่า Kirara เนี่ยจะไม่สามารถเปิดเกราะให้กับทีมได้ จนมาถึงกลุ่มดาวที่ 1 ครับ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีกลุ่มดาวที่ 2 เพื่อนๆจะสามารถเปิดเกราะให้กับทีมได้ โดยถ้าอยากจะเปิดเกราะต้องกลายเป็นแมวกล่อง แล้วเอากล่องตัวนี้ไปพุ่งชนเพื่อนๆครับผม โดยเกราะที่เราจะมอบให้เพื่อนๆเนี่ยก็จะหนาอยู่ที่ 40%ของโล่ต้นทางนะครับผม และก็จะมีระยะเวลาอยู่ที่ 12 วินาทีครับ ซึ่งเอฟเฟกต์การมอบโล่ตัวนี้จะเกิดขึ้นได้ในทุกๆ 10 วินาทีต่อตัวละคร 1 ตัวครับ กลุ่มดาวที่ 3 Universal Recognition เพิ่มเลเวลของสกิลธาตุ3ขั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เกราะของเพื่อนๆเนี่ยหนาขึ้นนะ และต่อเนื่องมาที่กลุ่มดาวที่ 4 กับ Steed of Ganda เมื่อเรามีโล่ของ Kirara อยู่นะครับผมแล้วทำการโจมตีปกติชาร์จโจมตีหรือว่าพุ่งลงโจมตีก็ตามถูกศัตรู ตัวนี้ครับจะมีตัวของ damage ไม้เสริมร่วมโจมตีเข้ามาครับผม โดยจะแรงอยู่ที่ 200%และนับเป็นท่าไม้ตายนะครับ จะเกิดขึ้นทุกๆ 3.8 วินาทีนะครับ อาจจะไม่ได้ถี่มากนะครับ แต่ว่าสามารถช่วยในการแปะไม้ได้เรื่อยๆ อันนี้จะเป็นกลุ่มดาวที่เหมาะกับตระกูลที่เป็นปลุกเร้ามากๆเลยครับ และถัดมาที่กลุ่มดาวที่ 5 กับ Thousand Miles in a Day เพิ่มเลเวลของสกิล ulti มาทันที 3 ขั้นครับ ระเบิดแมวแรงขึ้น และกลุ่มดาวที่ 6 สุดท้ายนะครับผมกับ Countless Sight to See ภายในระยะเวลา 15 วินาที หลังตัวละครอย่าง Kirara เนี่ยใช้สกิลธาตุหรือสกิล ulti ก็ตามนะครับ จะมีการ buff ความเสียหายธาตุทั้งหมดครับ 12%ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นจุดเดียวที่จะทำให้ Kirara เนี่ยมี buff ได้นะ แต่ก็ไม่ได้ buff แรงมากเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเราเอากลุ่มดาวทั้ง 6 มากองกันนะครับผมสำหรับใครที่เล็งว่าจะเปิดตัวละครอย่าง Kirara จริงๆแล้วตั้งแต่ 40 ก็กลายเป็นตัวละครเปิดเกราะที่ดีมากๆตัวหนึ่งของเกมเลยครับ เล่นได้แล้วไม่ต้องเปิดหาเยอะก็ได้ ส่วนกลุ่มดาวที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยอาจจะไปตกอยู่กับกลุ่มดาวที่ 3 ที่เกราะจะหนาขึ้น หรือว่ากลุ่มดาวที่ 4 ที่จะมี damage ไม้เสริม ถ้าใครไม่ได้รีบใช้ตัวของ damage ไม้เสริมอะไรแบบนี้ ผมว่าก็ไม่จำเป็นต้องกดกลุ่มดาวเลยครับสำหรับตัวละครนี้อ่ะเพื่อนๆจะไปเปิด Kirara กันแล้วหรือเปล่า เพื่อนๆอย่าลืมไปเติมเงินกันร้านนี้ด้วยนะ RICHMAN SHOP นะครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใคร ถูกสะดวกไว้ใจได้ครับ สามารถเติมผ่าน UID ได้ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ ขอให้ได้ Kirara กันแบบทั่วหน้าออกมาง่ายๆเลย และเราก็เดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็คืออาวุธแล้วก็อาร์ติแฟกต์ของ Kirara นั่นเอง ด้วยความที่ Kirara เนี่ยเป็นตัวละครสายพลังชีวิตนะครับผม และค่าอื่นเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลย เราก็จะมองหาอะไรที่มันเกี่ยวกับการ reset cooldown กับค่าพลังชีวิตครับ ดาบแรกที่เราจะนึกถึงเลยก็คือ Key of Kanisu ครับ มาพร้อมกับค่าพลังชีวิตพื้นฐานถึง 16.15% บวกในออฟรองอีก 20-40% ตามการขัดเกลาครับ อันนี้เรียกว่าพลังชีวิตแบบจุกๆเลยครับ หรือเราอาจจะเน้นเป็นตัวละครออกไปทางกึ่ง buff ก็ได้ครับ จะหยิบ Freedom Sworn มาใช้ก็ได้ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ ใครที่อยากจะลองเล่น damage ของน้อง Kirara สักหน่อยอยากแต้ม damage สักหน่อย ดาบเจดนะครับ มาพร้อมกับอัตรา cri แล้วก็ค่าพลังชีวิตนะครับผมก็จะทำให้ Kirara เนี่ยมี damage มากขึ้นครับใคร pure เปิดเกาะเนี่ยก็ไปทาง Key of Kanisu ใครชอบ buff ไปทาง Freedom ใครที่อยากให้ Kirara เนี่ยมี damage เสริมให้กับทีม ก็ใช้มาทางเจดครับ มาต่อกันที่ดาบ 4 ดาวกันบ้างนะครับผมสำหรับดาบอันแรกก็คือ Sacrificial Sword ครับ อันนี้เป็นหนึ่งในดาบที่ผมเชียร์มากๆเลย ก็คือสามารถ reset cooldown ได้นั่นเอง เราก็จะสามารถใช้ตัวของสกิลธาตุเนี่ย2รอบครับ เพื่อ stack ตัวของโล่ของเราเนี่ยให้หนาขึ้นครับ และในดาบประเภทเดียวกันกับ Freedom Sworn สาย buff ค่าชำนาญธาตุให้กับทีมอย่าง Sapwood Blade ก็สามารถหยิบมาใช้ได้ครับ หรือจะเอาไว้ฟื้นฟูพลังงานช่วยทีมอย่าง Favonius Sword ก็หยิบมาใช้งานได้เช่นกันครับ ส่วน artifact ของเขานะครับผมก็จะใส่ได้อย่างหลากหลายเลย เซตแรกที่ผมจะเชียร์หากเพื่อนๆเนี่ยเอา Kirara ไปเป็นตัวละคร buff กับตัวละครที่สามารถใช้ค่าพลังโจมตีได้ ให้ใส่เป็น No Base ได้เลยครับ หรือใครอยากจะให้โล่ของเราเนี่ยหนาแล้วหนาอีกนะครับผมเราก็ใส่มาเป็นพวก artifact ค่าพลังชีวิต 2 เซตเลยก็ได้ และอีกทางหนึ่งนะครับก็คือการเอา Kirara ไปใส่ในทีมที่เป็นตระกูลชำนาญธาตุนะครับอย่างเช่นการผลิตมะเฟืองแบบนี้ เราก็จะมาใส่เป็น Instructor 4 ชิ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ buff เรื่องของค่าชำนาญธาตุให้กับทีมเพิ่มเติมครับ ถัดมาครับมาที่ stat ของ Kirara กันบ้างนะครับผมเอาแบบง่ายๆไม่คิดมากเลย ถ้วยนาฬิกาหมวกเนี่ยใส่เป็นค่าพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ได้หมดเลยครับ โล่ของเราเนี่ยก็จะหนามากๆเลยทุกคน ส่วนค่าอื่นๆนะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลย ถ้าใครอยากจะลองแต้มอยากจะ showcase damage น้อง Kirara สักหน่อย ก็ไปแต้มพวกพลังโจมตีโบนัสไม้อัตรา cri ความแรง cri แบบนี้เพิ่มเติมได้ครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของข้อมูล Kirara ที่ผมรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวละครใหม่ใน patch 3.7 ที่กำลังจะถึงนี้นะ ใครเล็งน้องแมว Kirara ไว้บ้างครับ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วถ้าจะเปิดเนี่ย ขอเหตุผลหน่อยสิว่าทำไมถึงเปิด Kirara กันครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 19662 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็ Kirara ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม
Next time, let's go fish blasting together.